สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ม วันนี้นัดเพื่อนไว้ที่ในป่า วันนี้จะไปเก็บแอปเปิลกัน มาดูนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ลูก โอ้โห แอปเปิลเยอะแยะเต็มต้นไปหมดเลย เอ๊ะเดี๋ยวต้องเอาไปแบ่งให้เพื่อนๆกินดีกว่า เอ้อาร์ม เรามาแล้ว กำลังเก็บอยู่เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราช่วยเก็บ แล้วได้เอาไปแบ่งกัน แต่เอ๊ะจะแบ่งกันยังไงดีนะ เยอะขนาดนี้ เฮ้ย อาร์ม บอล โอ้ ขอโทษทีนะที่เรามาช้าไปหน่อย มัวแต่ไปเที่ยวกับคุณพ่อมา อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแบ่งแอปเปิลกันดีกว่า เราเก็บมาทั้งหมด 21 ผล มีแอปเปิลอยู่ในตะกร้า 21 ผล เราจะมาแบ่งให้เท่าๆกัน แต่เอ๊ะ เราจะได้คนละกี่ผลกันนะ โอเค งั้น เรามาแบ่งแอปเปิลกันเลย ของอาร์มได้แอปเปิลมา 7 ผล ส่วนของบอลก็ได้ 7 ผลเหมือนกัน แล้วของแดนล่ะ ได้กี่ผลเหมือนกัน โอ้ เราได้เท่ากันหมดเลย เรามีทั้งหมด 21 ผล เราแบ่งกันแบบเท่าๆกัน ได้คนละ 7 ผล สุดยอดไปเลย
น้องๆครับ การแบ่งของออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน สามารถเขียนได้ด้วยการหารของจำนวน2จำนวนครับ จำนวนแรกเป็นจำนวนที่ต้องการแบ่ง ซึ่งเรียกว่าตัวตั้ง ซึ่งก็คือ 21 นั่นเองส่วนจำนวนหลังนั้นเป็นจำนวนกลุ่มที่ต้องการแบ่ง ซึ่งเรียกว่าตัวหาร ในกรณีนี้แอปเปิลถูกแบ่งไปยัง3คน ดังนั้นจำนวนกลุ่มที่ต้องการแบ่ง หรือตัวหารก็คือ 3การเขียนการแบ่งแอปเปิลของแดน บอล และอาร์ม ในรูปแบบการหาร ก็จะเขียนได้ดังนี้ครับ 21 หารด้วย 3 เท่ากับ 7 น้องๆสังเกตดูนะครับว่าการแบ่งแอปเปิลออกเป็นจำนวนเท่าๆกันของอาร์ม บอล และแดน ในครั้งนี้ แต่ละคนได้แอปเปิลคนละ 7 ผล ไม่เหลือเศษ หรือเศษเป็น0เราเรียกการหารครั้งนี้ว่าการหารลงตัวครับ
นี่สินะที่เขาเรียกว่าการหาร เอ๊ะแต่ถ้าเราอยากรู้เพิ่มเติมจะทำยังไงดีนะ ฉันคิดออกแล้ว ที่ครูนิดอธิบายไว้ยังไงล่ะ เราลองไปดูกันว่าครูนิดอธิบายเรื่องการหารว่ายังไง งั้นถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่า เย้ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับครูนิดในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการหารกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการหารกันก่อนค่ะ การหารนะคะในทางคณิตศาสตร์เนี่ยคือการดำเนินการเลขคณิต ที่เป็นการดำเนินการผันกลับของการคูณค่ะ และบางครั้งอาจกล่าวได้ว่า เป็นการทำซ้ำการลบ หรือการแบ่งออกเท่าๆกันค่ะ เมื่อเราทราบความหมายของการหารกันแล้ว ทีนี้เราก็ไปทำโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 245 หารด้วย 5 นักเรียนสังเกตนะคะ 245 อันนี้เราจะเรียกว่าตัวตั้งค่ะ หารด้วย 5 5 เราจะเรียกว่าตัวหารค่ะ ทีนี้พอเรานำไปใส่ในเครื่องหมายหารยาว เราจะนำตัวตั้งไว้ข้างในเครื่องหมายหารยาวค่ะ ส่วนตัวหารไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารยาวค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการแสดงวิธีทำค่ะ เราจะตั้งหารยาวนะคะ โดยที่นำ 245 หารด้วย 5 ค่ะ อันดับแรกให้พิจารณาในหลักร้อยก่อนค่ะ หลักร้อยของเราคือเลข 2 ถูกไหมคะ 2 มากกว่า 5 ไหมคะเด็กๆ ไม่มากกว่านะคะ ถ้าไม่มากกว่าแสดงว่า 2 หารด้วย 5 ได้ 0 ครั้งค่ะ เราก็ใส่เลข 0 ให้ตรงกับ 2 ในหลักร้อยค่ะ ต่อไปเมื่อหารไม่ได้เราจะพิจารณาหลักต่อไปค่ะ ก็คือหลัก 10 ค่ะ ก็เป็น 24 24 มากกว่า 5 ไหมคะเด็กๆ มากกว่าค่ะ ทีนี้พอเราก็พิจารณาว่า 5 เนี่ยคูณกับจำนวนใดแล้วใกล้กับ 24 โดยที่ต้องไม่เกินนะคะเด็กๆ ถ้าดูจากแม่สูตรคูณอันนี้ 5 คูณอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้เราได้ 5 คูณด้วย 4 เท่ากับ 20 ใช่ไหมคะ ใส่ 4 ค่ะ ให้ตรงกับหลัก 10 นะคะ ใส่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 ใส่ 20 ค่ะ ลบกันแล้วก็จะได้ 4 ค่ะ ทีนี้เราพิจารณาต่อค่ะ 4 หารด้วย 5 ได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่า 4 เนี่ยน้อยกว่า 5 ค่ะ เมื่อไม่ได้ปุ๊บเราก็จะพิจารณาในหลักถัดไปโดยการดึง 5 ลงมาค่ะ เป็น 45 พิจารณาค่ะ 45 มากกว่า 5 ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ 5 คูณอะไรได้ 45 คะเด็กๆเก่งมากค่ะ 5 คูณ 9 ได้ 45 ค่ะ เราก็จะใส่ 9 ในหลักหน่วยค่ะ เมื่อกี้เราดูแล้วใช่ไหมคะว่า 5 คูณ 9 ได้ 45 ค่ะ ลบกันจะได้ 0 ค่ะ มิฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 49 ค่ะ สุดท้ายนี้ครูนิดมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปสังเกตการหารลงตัวค่ะ เริ่มจาก การหารด้วย 2 ลงตัวนะคะจำนวนนั้นจะเป็นจำนวนคู่นะคะ ก็คือลงท้ายด้วย 0 2 4 6 8 ถ้าจำนวนนั้นหารด้วย 3 ลงตัวก็คือให้นำผลบวกของตัวตั้งนะคะ มารวมกันค่ะ ผลลัพธ์เนี่ยที่ได้เนี่ยจะต้องหารด้วย 3 ลงตัวค่ะ ถ้าหารด้วย 4 ลงตัวเนี่ยให้พิจารณา 2 หลักสุดท้ายค่ะ ก็คือหลัก 10 และหลักหน่วย ว่าหารด้วย 4 ลงตัวหรือเปล่า ถ้าหารด้วย 4 ลงตัวแสดงว่าจำนวนนั้นทั้งจำนวนหารด้วย 4 ลงตัวค่ะ ต่อไปหารด้วย 5 ลงตัวจำนวนนั้นจะต้องลงท้ายด้วย 0 หรือ 5 ค่ะ นักเรียนสามารถดูคลิปเต็มได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัยนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ